ไม่ดูใจ ดูใจพี่เบาดีครับอยู่เนอะเนี่ย
ปุ้ย สวัสดีน้องสวัสดีทุกคน
พี่เบาทักทายเป็นเพลงเป็นภาษากลางหน่อยตา
โอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ปุ้ยมึงหมายผีจ้องเรือบินจ้องอะไรกูทำไม่โต้
หายตรงให้น้องยิตาตรงเหรอพี่น้องยิตา
ไอ้เหลียวต้องปลื้มปุ้ย เหลียวในปลื้มกูจอยยัดมึงจอยยัดแล้ว
พี่เบาตัวได้พี่เบาตัวได้พี่เบาตัวใหญ่หลาวเลย
ไอ้ไร นกกลัดจานเออเด้
พี่เบาเล่นได้ยัง
พี่เบาเล่นหนัดบุรี
ซึ่งเหลืองานแล้วพี่ลงไปที่แล้ว
เหลือนี่เพิ่งเหลือมาเล็กเนี่ยตีหนึ่งตีต้องเลิกเกือบตีหนึ่งเฮ้ย จริงน้องปุ้ยน้องปุ้ยแล้วนะน้องเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่ครับ
เห็นเลยอ่ะพี่ไรนอกอยู่
ซึ่งรถร่อมเสร็จแล้วมั้ยพี่
ไม่ใช่ที่
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปจอมมัดใช่ไหม
เราไปจมมดน้องให้เราโชคดีเจอคนดีโชคดีเจอคนดีคนเจ้าภาพดี
นะเขา
เราคิดดีเจอสิ่งดี
พูดได้พี่เบา
ดีใจจังมาเจอน้องกลางคืนน้องจืนผีก็งงเม็ด แล้วโจมึงเต่าเวทได้
ไม่ตื้อเรื่องอะไรเนี่ยพี่เบาขึ้นเลย
ขอบคุณทุกคนนะครับเป็นดูน้องปุ้ยกันเยอะมากเลยแต่ละคืน ปันปือก็ถ้าผมไลฟ์ไปดูบ้างนะผมไม่ใจว่าไล่แต่ไม่โทกเพื่อ
ผมก็เดี๋ยวร้อนนี่ครับพี่เบากด ร้อนนี่ครับ
มึงแต่ให้กูต้องเรือบินมังจะล่ามังกูทำผือโทกอย่างนี้มึงเหยียกไปให้นากาศมาทำลาปอนเลย
ตัวไหนว่าที่อะไรว่าตรงง่ายกันนั้น
ไหนวะไหนวะไม่ดูเลยไม่ดูแค่ทำโทกไหม
อยู่ไหนว่าปัดที่นี่พี่เบา
เลยว่าชื่อไปช่วยอันไหนว่าเวลาที่โรงเรียนนั้นตุ่มโต๊ะอันไหน
ครับไหนว่าต้องรู้มาเลย
เอ้ย ต่ำจอยเย่เต่าเต่ากันตอนเรื่องวะต่ำเพื่อดู
มันทำรู้ทีนี้นี่พี่เบาผมทำไม่ตู้เร็วทีนี้
เออเมื่อกันมาใจดูเรื่องนี่
ผมทำรู้ทีนี้ครับพี่น้อง
ดูเลยเต็มมดขึ้นมาจืน ดูดึกดำบรรเรื่องวะ เอ้ยปุ้ยตัวจาเล่นได้น้อง
ผมจะเล่นกับแบ่งเป็ดครับพี่เบา
อ๋อเดินลงมาได้นี่เลยนะ
กับลงไปซึ่งก็ไป แบ่งเป็ดเลยทั้งกรุงเทพใช่ไหมครับ
ไอ้ยะร่อยจริงน้องเบาเรา ดีใจดีไอ้มัดไปไหนเร็ว
บูนี่นะว่าอยู่เกดานเลยนะว่าไปกินข้าวก็ไม่รู้นี่พี่เบาครับ
อ๋อนะ
ครับ
โอ้ดีใจดีใจมากเลยคนติดตามน้องปุ้ยเยอะเลยมาดูน้องปุ้ยไลฟ์ครับขอบคุณนะครับทุกคน ว่างๆถ้าเจอผมที่ไหนก็ทักทายนะครับเหมือนกันเลยเรากับน้องปุ้ยมึงว่าช่วยก่อยจงน้องปุ้ย มันประมาณนี้
พี่เบาเลย
ก็แต่จงก็ใช้ประมาณปีบ้าทำไม่โตก็ทำเรื่องบอกมั้ง
เติมตังพี่เบาโดยเบาเติมตังพี่เบากดแอปโทรไอธนาคารมาแล้วพี่เบากดไปเติมตัง
เดี๋ยวมึงไงกูเติมกูก็ทำไม่โตปนเลยมัวมัดกว่าบน
อากาศมาเติมไม่เลยอากาศไปไหนอ่ะ
ยิงหนักกาดยิงพ้น นกจริงไหมเอ้ย ดีใจดิดีใจ ดีใจได้น้องบ่าวเราแต่วันที่3เราต้องเจอกันนะน้องนะ
วันที่3มิถุนายนครับนี่
ที่3 มิถุนาเต็มทีเต็มทีในนกกระหลาบ้านเรา
มาครับ พี่บ่าววีไปช่วยงานน้องปุ้ยครับ
ช่วยอะไรน้องปุ้ยเราต้องดูแลกันน้องบ่าวเรา
บ้างไปเกิด
ครับ เชิญแฟนคลับทุกคนนะครับวันที่3ใครอยู่แค่ก็มาเจอทั้งน้องปุ้ยทั้งผมนะครับ
ได้ครับวันที่3 มิถุนาย
นะครับแล้วก็ลูกแคระกันเนอะลูกแกะกันเนอะ
นกันไปดูแกกัน
นกกระหลาบัวเรา
หัวคือลักเผือนนั่นเดี๋ยววัน
ลังเผือนเนอะ
นั่งเผือนแลไอ้เลย
แต่เจ้าเรื่องไม่เจ้าเรื่องไม่อยู่ลังเผือนนะ
ซึ่งไง ไม่ผมนี่ซึ่งการเราแวะคุณเลยเราดูไอ้ผมนัดพี่บ่าวไว้แล้วว่าพี่บ่าว
ไอ้เวียนไก่รับกูตัวเต้าไอ้ตาย
ไปรับอีเดี๋ยวให้พี่บ่าวกระโดดลงอย่างนะพี่บ่าวนะที่เรานัดกันไว้นะตรงกลาง
เนี่ยทำเป็นอะไรได้โลโมโทนิกอะไรนู้น
ไม่จำเป็นลุงมูทุนิกแน่พี่บอยลุงมูทุนิกแน่ให้พี่บ่าวโดดลงจากเวทีวันที่3เดี๋ยวผมรับเอง
โอ้ น้องปุ้ยนะลูกไม่รอดน้องเออ
เดี๋ยวชวนนายหัวลงไปยืนรับด้วยบายบาย
ตายพอดีกว่า
นี่น้องมาดออกผมรับเองไหนว่าว่าไปเลยปะ
ไอ้มามาเร็ว
เนี่ย มันนี่พี่บ่าวนั่นมันอยู่นะมันเลยก็มันกลมนองกลมมิ้น
น้อย มาดมึงอย่าผมเงียบมาบายมาดเงียบมาบานะ
เออปัดไปก่อนกู้มันก่อนเนี่ยมันเอิดปีเบ้าแล้วเดี๋ยวเชี่ยเหลาเชี่ยเหลามันเบ้าเหลาปัดก่อนดีว่ากู้ไปก่อนที่นึง นั่นคำพูดมันไม่ตรงเป้า
มาดมึงเนี่ยเดี๋ยวรับกูนะบาแล้วกูย่องย่องลงเดี๋ยวย่องไม่รอดพอแล้วเดี๋ยว มาปุยมึงรับตัวใหญ่ละปีตัวเย็ดอะไร
นี่ไหม
ป้าเต้ากันแล้ว
ได้ไหมวันนี้ได้ไหม วันนี้ได้ไหมครับ
รอ
ครับ
จริงน้องว่าเรา เฮ้ย
วันนี้ยับมั่วนี่ดีพวกมัน
นี่เราไม่ได้เจอกันเลยนะปุ้ยนะ
ไม่ ก็ได้
ปีนะปีต้องปีไม่เจอเลย
มันละปีบ้างานมาเบื่อ
ไปหาน้องกับงานมัง
พี่บ่าวงานเยอะตลอดเลยขวัญใจชาวใต้ต้องบ่าววีเท่านั้น
ไอ้ มันอายน้องบ่าวเหมือนกันเลยน้องบ่าวเราเจอกันติดก่อนที่ไปเล่นที่ไอ้เรื่องนครนายกนู่นนั้นนู่นเดียวกันแหละ
มันครับมัน
เราเสีย3-4 ปีเนาะ
มันครับ
ดีใจดีใจน้องได้รับมามีงานหลาโบเราได้นุกกันได้มีกำลังใจแฟนเพลง น่ารักมากเลยตอนรับนะครับขอบคุณทุกคนเลย
นะครับผม
เพลงใต้กันร้อยจังหวะครับแหล่งกลางบ้างแหล่งใต้บ้างอย่าว่านะขอโทษนะทุกคน
ไม่ปลือพักพวกปี
<laughs> คือเดี๋ยวนี้ผมว่าเดี๋ยวนี้คนเขาอยากเรียนรู้ภาษาแต่ละพื้นที่ เราแหล่งใต้เขาก็อยากฟังบางทีเขาก็อยากศึกษาเหมือนกับอีสานที่ก็แหล่งอีสานเราก็อยากศึกษา
ได้ ได้ครับแต่ว่าภาษาผมว่าภาษาใต้ฟังยากที่สุดนะภาษาใต้ฟังยากนะผมว่ามัน
อยากไม่รู้ได้โมเมนต์ยองยังจงแจงโมเมนต์
เล่นกันเดียววันนะพี่เบานะ
นั่นเลยเนาะ ดีใจจังเลย ให้ยักษ์มันมาเจิญผีทีนี้ร้อยจริงน้องปุ้ย นี่ผีเดินตั้งลงไปก้อนแล้วนี่
เอาแต่พี่เบาเดินทางเขา
เล่นกล้องนายกเลี่ยมตัวเช้า
โอ้ก็ปันนี้นะก่อนพี่เบาเดินทางจัดขนไม้กับเรือสักต้นหนึ่งให้พี่ๆได้ฟัง
จ้า ให้น้องปุ้ยนะ
ไอ้ก้นไม้กับเรือที่ก้นไม้กับเรือเอาตัวนุกก็ได้เอา
เอาเป็นว่าเพลงนี้พิเศษไอ้น้องปุ้ย
ขอบคุณครับ
ผู้ชายที่เสียสละ
<laughs>
นะครับของไม้ที่เสียสละ นะครับโอเคนะ
ครับ
หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับปุ้ยเป็นแค่ขอนไม้ก็ลอยคอไงเพียงข้ามวัน แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
ขอบคุณครับพี่บ่าวขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บ่าวนี่เลยครับ
ไอ้ยะมันหวาน
ที่มางานร้องสดกันนะพี่บ่าวนะ
เอ้ยเสร็จแล้วก็จะกอดเธอไหมเดี๋ยวเราลองพิษมาลองพิษแล้วก็น้องกันนี่
ยัง เอ้ย เดี๋ยวกล้องพี่บ่าวผมลองได้ผมเจ็บผมก็รักผมอันนี้ผมจบกล้องพี่บ่าวผมจบปีผมจบผมร้องเพลงพี่บ่าววีเป็นเยอะมากเพราะตอนพี่บ่าววีดังตอนผมเด็กๆอยู่หน้าราม
อ่า
ผมชอบเพลงมาที่สุดเลยเพลงที่ผมชอบที่สุดของพี่บ่าววีนะครับ
วะ
เตือนให้เช้ามัน
โอ้พี่เบาเราอยู่
จักจัก
โอเคโอเคอีกนะโอเค
จักจักกับ
ได้
ครับ
จันเจ้าข้า ช่วยงั้นมองมาได้ไหม
เพลงนี้
ข้ามีคำถามข้าใจ เหตุใดสาวไม่กลับมา เอาช่วยเตือนให้เศร้าด้วยนะ
จดนะ
ช่วยเตือนให้สาวมันคงพี่เบาเอาไว้ อย่าเพ้อปั้นใจให้ใคร คิดถึงโรไม้คนดี ลืมพี่แล้วหรือ แล้วใส่ใจดำอย่างนี้ ฝากจันในทุกราตรี บอกเธอให้ที่ได้ไหม
โอเค
แสงเมืองใหญ่
จดเลย
ตื่นใจกว่าแสงจันทรา เจ้าเลยไม่หวนคืนมา อย่าขาต้องล้มขาดใบ เหมือนใจผี วันนี้ฉันดังไกลตาย ถ้าเธอนั้นยังมีใจ รีบกลับไวๆ พี่ปุ้ย รออยู
พี่บ้าวเลย
่
รุดจดเพลงนี้ไก่เกี้ยนนะพี่บ้าวเพลงนี้
เพลงนี้พี่คนที่เขียนดาววงจันทร์นะคนที่เขียนยิงเย้ายิงร้อยอะน้อง
นี่อูนี่พี่บ้าว เพลงนี้พี่
ครับ
บ้าวเคยเอามาทำเป็นไล่ลงใน TikTok มั้ย
ไม่ที่เนาะไม่ที่
พี่บ้าวทำเพลงนี้ให้ผมดี
ได้
บ้าวลงผมก็ไปกว้างทำเป็นแบบเป็นเวอร์ชันแบบหนังไล่มันที่เขาทำเป็นมั้ยที่เขาวันที่ว่า
อ๋อ <laughs>
ไม่จริงพี่เบา
พี่มีเวลาไหมวะปุ้ย
พี่เบาเดี๋ยวนี้พี่เบาทำสิ่งนี้นะก็เลยนะเรื่องนี้ก็พี่เบาจะลบมาดังมันหญิงเย้าอย่างร้อยมันไอ้ได้เพลงของพี่เบาแล้วก็เลย
เออได้
ย้อนด้วย
ยังน่ารักจริงน้องเบาเรา
ไม่หยิบล้อผมจบ
โอ้จุดแรกเลยคนที่เขียนเป็นหญิงเย้าอย่างร้อยขู่ชีวิตดาวว่งจันทร์ รายการเนี้ยพี่เบารออยู่นี่คนเดียวกัน
ซึ่ง
คนพิษณุโลก
เร็วแหลงกลางตะกิดนะพี่เบาเดี๋ยว
ครับ ครับ
กว่าที่พี่เบาจะมีชื่อเสียงลำบากไหมพี่ลำบากไหมเหนื่อยไหมแต่ก่อน
ก็ลำบากน้องเราเรียนรามเหมือนกันนะ
ครับซึ่ง
เราเด็กรามเหมือนกัน
แล้วพี่เบาทำไงได้ไปร้องเพลงยุคนั้นมันไม่มีโซเชียลไม่มีอันนี้นะพี่
เออใช่น้องไม่มีโซเชียลคือพี่บ่าวไปเป็นทหารอยู่ลพบุรีใช่ไหมแล้วพี่ก็
ครับ
เราชอบนักร้องนะแต่เราไม่เก่งดนตรี
ครับ
เราขอบคุณหมวกครับเราไม่เก่งดนตรีเราไม่รู้เรื่องเลยภาษาดนตรีไม่รู้เรื่อง เคยประกวดนู่นประกวดนี่ครั้งเดียวที่ไปตัดสินใจประกวดคือเดอะสตาร์เห็นก็ได้กัน แล้วก็ตกรอบหลังจากวันนั้นเลยคิดว่าจะต้องแต่งเพลงเองเขียนเพลงเองทำเองเรา
อืมครับ
ไม่มีความรู้เลยโบยปุ้ยไม่มีความรู้ด้านนี้แต่ว่าชอบรัก แต่ชอบอาจารย์ไข่มาริโอน่าตอนเราเรียนราม
อืมครับครับ
ปี 35 36อาจารย์ไข่ออกเพลงพอดีคือเราฟังมาทุกแนวแล้วเรามาติดเอาที่อาจารย์ไข่เลยชอบอาจารย์ไข่แล้วก็พยายามจะเป็นแบบที่คนอาจารย์ไข่เขาเป็นอะไรเงี้ยคือเราเหมือนกับทุกคนที่เคยเห็นใครอะไรเงี้ย ก็เลยไปร้องเพลงอยู่โน่นเป็นทหารแล้วก็มาชวนเราไปร้องเพลงที่ลพบุรี เป็นทหารยืนเวรแต่ว่าเจ้าของร้านป่าแม็กเนี่ยสหายพันตาเนี่ยเขามาตามไปช่วยร้องเพลง
อืม
ตอกร้านไปด้วยเป็นกาดที่ร้านด้วย
ร้องเพลงด้วย
แล้วก็ร้องเพลงหัวค่ำ
โอ้
ร้อง3 เพลง
ครับ
เรือรักกระดาษปักใต้บ้านเราแล้วก็ตังเกเพราะ
อ๋อ
ไม่เคยร้องเพลงไม่มีวงไหนรับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่รู้มาจากไหน
อืม
แล้วเพี้ยนทองแดงเพตอนแรกๆอ่ะ
อืมใจมันนะครับเราคนบ้านเรานะพี่เบานะ
เข้าใจไหม นั่นแหละก็เลยไม่รู้คิดยังไงเลยว่าต้องแต่งเพลงเองเขียนเองอะไรเงี้ยก็เขียนฝากฟ้านั่นแหละ ฝากฟ้าพี่บ่าวเขียนเอง
นะมันนะเป็นนี้ทุดๆเลยเป็นนี้จักตอน
ชุดนั้น
พูด
พยายามหาอะไร
มันตรงนักตอนเราเนี่ยพี่น้องครับได้เราแน่ๆกับพูดเดียวกันตรงจักตอน
สักท่อนหลานนะ
เรามันจำเพื่อพี่น้องจบพี่น้องว่าเชียงรถโต
ได้เอาจัดหลานเลยแต่น้องปุ้ยนี่ปีใดเพนี่
จับได้ตอนเราเพียว
โอเคครับ มองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทรา มองดาวที่เกลื่อนฟากฟ้านับร้อยลายตาพาใจหวั่นไหว คิดถึงน้องปุ้ยที่รัก
โอ้
คิดถึงปุ้ยมากคิดถึงกว่าใคร ปุ้ยไปอยู่เชียงใหม่ปุ้ยเป็นอย่างไรบางหนอคนดี
โห
โอ้ฟ้าจ้า ฟ้าค่ำคืนนี้ ช่วยบอกปุ้ยที พี่บ่าววีคิดถึง
เป็นเนื้อกัน
โอจันเอ๋ยโอจันทรา ช่วยบอกปุ้ยสิว่า คิดถึงพี่วีบ้างไหม
ซึ่งครับ
โอ้ดาวเอ๋ยเฉลยความสัญญา ช่วยบอกปุ้ยว่า ทุกคนก็รักปุ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เห็นไหมครับนี่แต่งสดได้เพราะว่า
ให้กำลังใจสำคัญน้อง
ขอบ
กำลังใจสำคัญ
พี่เบาแต่เก่งนะพี่เบาโอ้โห จริงๆนี่เสียงเหมือน
เจ๋งจมเก่งน้องบ้าเราจ้ะเมื่อน้องอ่ะแน่น้องก็ไอเดีย สุดยอดดีใจดีใจ
พี่บ่าววีเสียงสดนี่มีแต่คนบอกโดยทั้งร้อยเลยครับพี่บ่าววีเสียงสดเหมือนกับในเพลงใน
โอ้ขอบคุณครับ
จริงๆพี่บ่าวว่าจริงๆพี่บ่าววีน่ารัก
ขึ้นเมื่อไรผมมาใจเคยร้องไอ้เคยเนี่ยนี่ร้องไอ้ปุ้ยร้องไล่เองยังไม่อันร้องเลย
พี่ผมจะเล่าความประทับใจให้พี่ฟังนะพี่บ่าววี
ครับ
ตอนนั้นผม เริ่มใหม่ๆเลยไม่ได้แบบมีคนรู้จักเยอะมากมายตอนนั้นค่าตัวประมาณสัก 2-3 หมื่น
เออ
แล้วพี่บ่าว มีงานช่วยน้ำท่วมงานใหญ่
เออ
ผมยังใหม่ๆเลยแต่ก็ทำเพลงมาแต่ไม่ได้มีคนรู้จักคนในกรุงเทพยังไม่ได้รู้จักแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยไม่ได้เป็นวงกว้าง แล้วก็มีแต่วงใหญ่ๆมาจะขอขึ้น พี่บ่าวก็ทีนี้ผมมาขอขึ้นด้วยแล้วพี่บ่าว
อืม
แต่ตอนนั้นผมไม่มีคิวแล้วเพราะว่าวงเต็มแล้วเขาจะไม่ให้ผมขึ้นพี่บ่าวเดินมาถึงอ๋อไม่ได้เลยถ้าเราต้องให้น้องมันขึ้นด้วยเราต้องปูทางให้มันไม่งั้นน้องมันจะได้คนจะได้รู้จักต้องให้น้องมันได้ปูได้เปิดตัวต้องให้โอกาสน้องมันถ้าเรารุ่นใหญ่ๆไม่ให้โอกาสน้องมันแล้วน้องมันจะไปต่อยังไงนี่พี่บ่าวตอนนั้น
ครับ ใช่
งานช่วยน้ำท่วมนะตอนนั้นพี่บ่าว
ใช่อย่างช่วยนำตัวเนาะ
อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพกับที่แสงจันทร์พระรามสองเรื่อยเนี่ยจำได้
ใช่ครับแต่ตอนนั้นน้องปุ้ยก็เริ่มทำเพลงหลายปีแต่ยังไม่ได้มีคนรู้จักเป็นวงกว้างเหมือนทุกวันนี้พี่บ่าวก็ให้โอกาสครับก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่นั้น
ใช่ใช่ น้องปุ้ยก็มีใจมาคนไหนมีใจมาเราให้
เลย นะครับแต่จริงๆเต็มแล้ววันนั้นคิวไม่ได้ขึ้นนะพี่บ่าว
ครับนะ ไม่ชื่อน้องปุ้ยไม่ต้องขึ้นบอกแล้วน้องปุ้ยมาต้องขึ้นมาแล้วน้องเราต้องขึ้น
ได้ขึ้นได้
ยิ่งการกุศลด้วยอะไรด้วยเราช่วยกันขอบคุณน้ำใจซึ่งกันและกัน ดีใจในน้องปุ้ยนะ
ครับพี่บ่าว
นี่มาให้พี่ร้องเพลงเขาไล่เพลงเลยนะ
มาตัวผมจอผมเจ็บผมจอปีรุษก็คือช่วยเตือนให้เล่าผมจอ
เรา เราเราอยู่กันเพื่อสร้างกำลังใจนะปุ้ยนะ
ครับมัน
ว่าสตอรี่แต่ละคนมันแตกต่างกัน
ใช่ครับพี่บ่าว
เหมือนกับแฟนเพลงเราทุกคนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเรา บางครั้งเขาเหงาเขาก็เศร้าเหมือนเราแหละบางทีเราก็เศร้าเราก็เหงามีแต่ว่าเรายังมีเขาที่เป็นกำลังใจที่เห็นแต่บางทีเขาเนี่ยแฟนเพลงเนี่ย เขาบางคนอาจจะมีเพื่อนน้อยบางคนมีเพื่อนเยอะ แต่บางทีเขาไม่เหมือนมุมของเราคนละมุมอยู่เราได้กำลังใจจากเขาทุกเรื่องไม่ว่าเราเจออุปสรรคหรือเราเจออะไรหรือเราได้กำลังใจหรืออะไรหรือเราประสบความสำเร็จหรืออะไรเขาก็ยิ่งใส่มาให้เราเขายิ่งดีใจกับเรา
อืมใช่ อืม ยินดีเนาะพี่บ่าวนะเขาก็ยินดีแฟนเพลงเขาละใช่ครับใช่ใช่
สิ่งสำคัญนั่นแหละครับแฟนเพลงเป็นสิ่งที่น่ารักนะผมว่า เราดีใจนะเวลาเห็นน้องปุ้ยเข้าแถวถ่ายรูป พี่เห็นในคลิปในอะไรพี่ดีใจมากเลย
โอ้พี่เบา
พี่รู้สึกว่าน้องปุ้ยมีให้ความสำคัญกับ คนบุคคลเหล่านั้นที่เขาให้ความสำคัญกับเรา พี่ก็ทำแบบนี้มาตลอดคือไม่ใช่ว่าอยากดังหรือไม่ใช่ว่าอะไรหรอกแต่ว่า บางคนก็เสียเวลาที่จะมาดูเรารอเป็นเดือนเป็นปี
ใช่ใช่
มันมีบ้างเลยที่เราจับต้องได้ไม่หมดบางทีนะมัน เราก็บางทีขอโทษบางทีแฟนเพลงนะครับอยากบอกทุกคนนะครับบางทีเห็นน้องปุ้ยเข้าแถวถ่ายรูปบางทีบางคน ไม่ได้ถ่ายบ้างบางคนบางทีน้องปุ้ยก็มีงานบ้างอะไรบ้างต่ออีกอะไรเงี้ยบางคนแย่งเข้าแถวกันไม่ทันบ้างผมเจอทุกวันเนี่ยบางทีต้องขอโทษนะครับทุกคนเหมือนกับน้องปุ้ยเนี่ยครับนะครับก็คือ เราทุกคน
แต่ถ้าเราเห็นเราทันเราก็ให้ถ่าย
ใช่ใช่ครับเราอยากทำทุกคนคือ
บางทีก็อาจจะไม่ได้ทุกคน
ผมว่า มันเป็นความใกล้ชิดมากกว่าไม่ใช่ความดังของพวกเรานะมันเป็นความใกล้ชิดอยากรู้จักทุกคนแหละครับเพราะได้เป็นมายืนจุดนี้แล้ว เพราะว่าถ้าความดังตอนนี้คือทุกคนก็รู้จักบ่าววีรู้จักปุ้ยเกือบทั้งหมดนะผมว่า นะครับแต่ว่าเราทำอะไรที่เราสบายใจอาชีพเรามาทางนี้
ใช่ ตอบแทนแฟนเพลงนะในสิ่งที่เราตอบแทน
ใช่ครับใช่ครับดีใจนะเวลาพี่เห็นน้องปุ้ย เอาอย่าปุ้ยมันอดทนเว้ยมุ้ยอย่าเราดีใจเว้ยเราเห็นแต่เรา คือเราภูมิใจแทนเราภูมิใจแทน
ผมก็มีตัวอย่างจากพี่ๆนี่แหละ
คือเรื่ องของการนั่นแหละเรื่องของการร้องเพลงพี่ว่าปุ้ยนะใครก็นักร้องเยอะที่ร้องเพลงเป็นทุกคนร้องเป็นแต่เรื่องแบบนี้เรื่องลูกแบบนี้มัน
อืม
เขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยคือลูกเก็บคะแนนลูกเก็บคะแนน มันอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่บางทีอดทน
ได้ครับได้ครับ
เห็นแล้วปุ้ยอดทนมากเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ก็อดทนที่สุด
มีพี่บ่าวมีพี่ๆหลายๆคนเป็นตัวอย่างผมน้องก็ต้องเดินทำสิ่งดีๆ
ขอบคุณครับทุกคนครับ
พี่ๆเขาสร้างสิ่งดีๆไว้ให้เราก็ เดินตามครับ พี่น้อง
ดีใจนะว่าดีใจดีใจคือเหมือนเราเหมือนกันแหละปุ้ยผมก็พี่ก็ เงียบไปประมาณ 3-4 ปีใช่ไหมช่วงนั้น แต่ตอนนี้เราก็กลับมาเหมือนปุ้ยกับปุ้ยก็เงียบไป 2-3 ปีแล้วปุ้ยก็กลับมา
นะ
เราต้องยอมรับในชะตาชีวิตบางครั้งมันมีขึ้นมีลง
อาชีพนะอาชีพแบบนี้มันไม่ได้
ใช่ครับ
นะพี่บ่าวนะมัน
ใช่ครับ
จริงๆครับมันจบ
ทีนี้
ตอนไหนก็ไม่รู้นะพี่บ่าวนะอาชีพแบบนี้
ทำให้ดีที่สุดทำให้ที่สุดทำให้สบายใจทำอะไรแล้วมีความสุขถ้าเป็นอาชีพเราเองเราทำหน้าที่ของเราดีสุดแล้ว
ครับ
ดีใจนี่บางทีเวลามาแฟนเพลงมารอถ่ายรูป บางทีเขาไม่เข้าใจเราก็มีบางทีเราบอกไปรอตรงนู้นนะเรานี่เขาจะถ่ายตรงนี้บางคือบางทีเราต้องการความเป็นระเบียบนิดนึงเท่านั้นเองว่าเราจะได้ไปกันต่อ ใช่ไหมปุ้ย
ใช่ใช่เดี๋ยววันก่อนที่พี่บ่าวพูดอันกับปันปื้อที่ว่าเนี่ย เขาด่ากับปื้อที่ว่าเขาแจ้งกิ้วได้ปันปื้อนะที่พี่บ่าวหวาน
เรื่องอะไร โอ้คือคนมันเมาหัวน้อง
งอคนเมาเข้าใจ
ตึงเมาแล้วตึงเขาหน่อยใจฮะว่าเราไม่ดูแลเขาปานุปานี
เข้าใจ
ทีนี้เราก็บอกว่าผมจะขึ้นเวทีแล้วมันไม่ทันกลองมันส่งแล้วเพลงมันส่งแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เลยบอกว่าอย่า คือให้เข้าใจเราบ้างเราเต็มที่อยู่แล้วรอผมสักแป๊บเดี๋ยวลงมาจากล่างเวที
อืมอืม อืม
ทีนี้เขาก็ มีโวยวายบ้างโวยวายว่าอะไรว่าเรารอตั้งนานไม่ให้ถ่ายคือมันถ่ายไม่ได้อะตอนนั้นผมจะขึ้นเวทีแล้วคนที่เขารอหน้าเวทีอีกเยอะ
อืมครับ โอ้ใช่ใช่คือเพราะว่าดนตรีขึ้นแล้ว sound เปิดเสร็จแล้วอืม
ใช่ใช่ครับชาววงเปิดแล้วเสร็จแล้วแล้วเรียกเพลงวิบ่าววีแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นเลยทีนี้เขาก็หาว่าทำไมไม่ถ่ายเขาสักนิดนึงก็มาใหญ่
อืม อ๋อ
เราก็ขอโทษเขาแล้วแหละแต่ว่าเขาก็ยังโวยวายแต่เราก็พยายาม ทำเรื่องว่า เราต้องเจอบางครั้งเราต้องเจอทุกวัน
เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กนะพี่บ่าววีนะอืมได้ได้ครับ
เราต้องเจอทุกวันแล้วเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วและก็อยากบอกแฟนเพลงทุกคนว่าให้เข้าใจเรากันนะให้เข้าใจ
ได้
เราจะทำดีที่สุดแหละครับตั้งใจทำให้แฟนเพลงที่สุดเลยครับจริงๆ บางครั้งบางคนบอกว่า เนี่ยจริงๆร้องเสร็จแล้วกลับบ้านก็ได้หรือว่าหลบซ่อนอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ได้ มันไม่ใช่บางทีเราชอบแบบนั้นบางทีเราอยากสัมผัสอะ
ได้ได้
แต่ถ้าก่อนขึ้นเวทีเนี่ยขอสักนิดพี่สำหรับพี่นะเพราะว่าตั้งสติสมาธิ ทวนสคริปต์เพลงทวนสคริปต์งานวันนี้วัยรุ่น
อืม
วันนี้ผู้ใหญ่วันนี้งานเลี้ยง
อืม อืม ครับ
วันนี้งานในผับวันนี้งานเราจะต้องใช้ไอเดีย เพื่อออกงานออกแบบรูปแบบงาน
อืม อืม แต่พอเล่นสดก็คือถ่ายจนคนสุดท้ายเลย
โอเคแหละเพลงเดิมแต่เราจะใช้วิธีการยังไง ใช่ไหม
อืมอืมครับ พี่บ่าวพี่บ่าววีนี้ผมได้ข้อคิดดีๆนี่จากพี่บ่าววีด้วยครับ
<laughs> ไม่น้อง
คุณเนาะ
เมื่อไรน้อง เรามาด้วยกันน้องถือว่าพี่มาก่อนน้องปุ้ยเท่านั้น
โอ้โหก่อนหลายปีตอนพี่บ่าวขึ้นเวทีผมยัง ใส่โอ้โห
เรียนรามอยู่ไหมตอนนั้นน้องเรียนรามไหม
ผมก่อนพี่บ่าวดังก่อนผมเรียนรามแต่พอผมขึ้นไปผมได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่บ่าวที่หน้ารามแล้วที่คนเยอะมากตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอาจารย์นาทียังผมยาว
ใช่รุ่นทั้งรุ่นเลยนักดนตรี
ยุคนั้นนะ อาจารย์นาทีเลยนะวันนะผมยาวนะมันเก๋เนี่ยกับ
ใช่ผมยาว พี่เกตกับผมยาวทุกคนผมยาวหมด
ใช่ครับยุคนั้นแต่พี่บ่าวดังตั้งแต่ผมเรียนมัธยม
ตอน
บ่าวดังโอ้ตอนนั้นพี่บ่าวพีคมากฝากฟ้าเนาะแล้วก็มา
ฝากฟ้าชุดแรก
ดังทุกชุดดังดังดัง
ดีใจดีใจน้องๆมาตามมาเราดีใจนะดีใจจริงๆ แล้วก็ดีใจที่แฟนเพลงรักปุ้ยรักทุกคน คือเราเป็นศิลปินที่เดินทางทั่วประเทศนะ
ครับครับ
ถึงแม้แต่ว่าเราเป็นชาวใต้แหละโอเคในภาคใต้เนี่ยโอเคอย่างพี่นะ มันโอเคเลยเราอยู่ที่ใต้ส่วนมากคิวมาโดนจองก่อน
ครับครับ
แต่ถ้าเราไปที่นึงก็เราก็ได้ทั่วเหมือนกันแล้วก็ดีใจเวลาเจอแฟนเพลงแล้ว
ครับ
ก็อยากทำเต็มที่นะปุ้ยนะ
มั่นกับ
ดีใจที่เห็นน้องปุ้ยถ่ายรูปกับแฟนทุกคน
ครับ
ให้เกียรติกับแฟนเพลงคุยนู่นคุยนี่กับแฟนเพลงมันรู้สึกอบอุ่น
ครับพี่บ่าว
รู้สึกว่าเอ้ยปุ้ยน่ารักมากมีแต่คนชมนะพี่ไปเล่นที่ไหนนะ เขาบอกน้องปุ้ยน่ารักมากน่ารักมากนี่แฟนเพลงเป็นแฟนคลับพี่เลยเกาะสมุย โทรมาบอกโอ้น้องปุ้ยน่ารักมากน้องบ่าวบอกนั่นแหละน้องปุ้ยฝากดูแลน้องปุ้ยด้วยเป็นแฟนคลับพี่เลยเขาดูเขาบอกน้องปุ้ยน่ารักมาก
ครับ อืม
คุยเก่งเขาบอกคุยเก่ง <laughs> น่ารักเขาบอกคุยเก่งคือน่ารัก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ดีใจดีใจ เดี๋ยวน้องนะ
ครับพี่บ่าว
ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงน้องปุ้ยทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วเดินทาง พรุ่งนี้ก็นายกเลี่ยมน้องที่นาโพ
ครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะพี่บ่าวนะ
เดินกับ นะน้องนะซึ่งเดี๋ยวน้องไปไหนนะไปกำแพงเพชร
ไปกำแพงเพชรผมไม่ไกลหมาประมาณที่ชั่วโมงเลยเดินทางหัวเจ้าครับ
ครับ แต่น้องปักพ้นเต็มทีก็เดินทางได้
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกๆคนที่เป็นกำลังใจน้องปุ้ยนะครับแฟนเพลงทุกคนครับนะครับที่เป็นกำลังใจน้องปุ้ยนะครับก็เป็นน้องบ่าวที่น่ารักตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆก็คือเราคุยกันตลอดกับน้องปุ้ยนะครับทักหากันตลอดทักเรื่องไอ้ในอะไรๆเนี่ยบล็อกมันผ่านพี่เทพบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะต่างคนต่างทำงาน
ครับ
นะครับและเดี๋ยววันที่3เราต้องเจอกันแน่นอน
งานประจำ
งานบ้านน้องปุ้ยนะครับเชิญทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณน้องปุ้ยแฟนคลับน้องปุ้ยทุกคนครับเดี๋ยวพี่บ่าวขออนุญาตก่อนน้องปุ้ยนะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่บ่าววีขอบคุณกับพี่บ่าวขอบพระคุณครับ
โชคดีครับน้อง
ซึ่งก็รอเพื่อนดิ
เธอเตือนไอ้สาว
ไอ้ยาเลยปากขึ้นแล้ว
มันคงพี่บ่าวเอาไว้
คุณตายแล้วไอ้ยาอย่าเพ้อปั้นใจให้ใครไอ้ยา
ไอ้
อยู่ไม่ก็ดีผมจบ
ร้อยจริงร้อยจริง
ต้องก็รอเพื่อนทีนี้พี่บ่าวทีนี้
แอน มานี่มาวัดดีพี่ปุ้ยที่มึงนี่ลูกชิดนาวีมันอยู่บ้านตึงนี่นาวีป้ามาพี่เบ้าป้ามาก้นก้องมาแต่ช่วยยกคลองยกได้นี่
ครับล้านเนอะล้านเนอะ
ให้มันกำลังใจมานี่นี่นะล้านเบา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้กำลังใจมานิดนะมันมาก้นก้องนี่มันมาช่วยยกคลองยกเลย
อยู่ดังนะครับ
ฮะ
อยู่ดังครับพี่บ่าว
เดี๋ยวจังเลยล้านนี่ลูกก็พี่เบา
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เพื่ออยู่
ก็เป็นกำลังใจมาหน่อยให้กำลังใจมานิดตะปุ้ย
ครับอยู่แก่พี่เบ้าแล้วอยู่แก่คนดีแล้วบายหมด สำคัญเลยจริงๆครับ
ล้านเบาล้านเบาป้ามาทำงาน
อยู่ดีคนดีแล้วครับ ครับ
นะไม่พื้นน้องปุ้ยนะโอเคนะ
ครับพี่เบ้า ครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มเราพบกันน้อง
ก็
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก็รอเพื่อนนี่
เนี่ยปีก็ร้องแต่ปีก็ร้องก่อนเลือดแต่น้องไม่พลื้อต่อเดียว
ครับ ครับครับ โอเคจ้าทีนี้กล้องผมทำไงอะพี่ ไม่อ๋อนี่มาแล้ว <laughs> ครบครับผม จานโทนไปแล้ว จานโทนหายแล้วขอบคุณพี่บ่าววีนะครับขอบคุณแฟนเพลงพี่บ่าววีด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่บ่าวน่ารักครับ พี่บ่าวเข้ามาดูพอดีคืนนี้พี่บ่าวว่างพอดีไอ้ไม่ใช่ว่างครับพี่บ่าวเลิกงานพอดีครับ